ไอ้เรื่องของหายเนี่ยผมปวดหัวมากนะผม
ทำไมมันเป็นยังไงของหายเนี่ย
ไอ้ของหายที่นี่ยังพอทนนะผมผมยอมที่เดียว
ที่ไหน
แดนสี่พิเศษทน
แดนสี่พิเศษทนมีของหายเหรอ
พิเศษทน มีหายประจำและของหายมันเป็นของไม่น่าหายด้วย
อ่ามันเป็นเช่น
แดนสี่นี่เป็นที่เดียวที่ผมยอมแพ้ผมไม่สามารถรักษากางเกงในไว้ได้
เฮ้ย
<laughs> ถอด
เออ กางเกงในนี่เราใส่อยู่นะ
ใส่อยู่เนี่ยตากเมื่อไหร่หายเมื่อนั้นตากตากเย็นนี้เช้านี้ต้องหายผมก็ไม่
ทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจแล้วผมคิดมึงเอาไปสูดดมกันหรือเปล่า มันมีอะไรน่าเอาว่ากางเกงในใส่แล้วนึกออกมา
กางเกงในใหม่ก็ว่าไปอย่าง
เออ ใช่ตอนแรกผมก็มองไปใหม่ๆย้ายเข้าไปใหม่เห็นมันตากที่ราวโอ้โหแม่งเวอร์แม่งทำโอเวอร์พวกนี้
เออ ทำแบบไหนมันเขาตากกันแบบไหน
เอากางเกงในตากไว้เนี่ยแล้วก็ซื้อลูกกุญแจมาล็อกกางเกงในไว้นี่คือ
เฮ้ย
<laughs> ล็อกไว้กุญแจ
กุญแจ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เอากุญแจล็อกบ้านมาล็อกกางเกงในไว้เนี่ย
ไอ้นี่นะกุญแจสามห่วงอะนะ
อ่าใช่ใช่ใช่แบบลูกใหญ่ๆไอ้โซโลโซเล็ก
โซโล